อันนี้ สิบห้า Pro Max ครับ มีสี่สี ไทเท ดำ ขาว แล้วก็ฟ้าครับ เอาไทเทนะครับ ไป จัดเลยครับ เอาเครื่องเก่า turn นะครับทำไฮบริด
ใช่ใช่ไหม
จะได้เลยครับ อันนี้มาจากไหนเนาะ
มาจากสมุทรปราการ
สมุทรปราการนะครับ โอเคครับ จาก สิบเอ็ด Pro Max นะ ขยับเป็น สิบห้า Pro Max เลย
เลือกมาร้านพี่
โอเคครับ ไทเทครับ
สักทีขอผ่อนเบาๆไม่เกินพัน
เลือกมาจากบ้านเลยใช่ไหมจะเอาไทเทเนี่ย
ไปฟรีดาวไอโฟน
<laughs> ใช่แล้ว โอเคครับเดี๋ยวย้ายข้อมูลนะ
ไม่ต้องจ่าย ใดๆลุ้นหนักมากไปเช็คที่อื่นแล้วไม่ผ่าน จากพนัสมาแปดริ้วจับได้ไอโฟนสิบห้า Pro แสนดีใจเครื่องเก่าไม่ไหวแล้วรับเครื่องใหม่สมใจที่ใช้โฟนฉันเคยปิดไหมคะ เชิญที่ร้านเลยค่ะพกบัตรมาด้วยนะห้านาทีรู้ผลที อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน ไอโฟนฟรีดาวน์ผ่อนมือถือแปดริ้วฟรีดาวน์ไอโฟนเดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว